กลิ่นดอกลีลาวดีในสายลม แน่นอน ราตรีนี้ข้าพเจ้าจะนำทางท่านลึกเข้าไปในหมู่เกาะที่เขียวชอุ่มและลึกลับแห่งอินโดนีเซีย ดินแดนที่เส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับมิติแห่งวิญญาณนั้นพร่าเลือนราวกับไอน้ำในป่ายามรุ่งอรุณ ขอเชิญท่านเข้าสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง สูดลมหายใจลึกๆ แล้วปล่อยให้เสียงกระซิบจากป่าดงดิบขับขานเรื่องราวนี้ ณ ใจกลางหมู่เกาะอินโดนีเซีย ความเชื่อในภูตผีและไสยเวทไม่ได้เป็นเพียงนิทานก่อนนอน แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน พวกเขาเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งมีผู้พิทักษ์ ทุกต้นไม้ใหญ่มีวิญญาณสิงสถิต และคำสาปแช่งที่เกิดจากความผิดหวัง สามารถติดตามเราไปได้แม้ร่างกายจะดับสูญ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับ บายู ช่างภาพหนุ่มอนาคตไกลจากจาการ์ตา ผู้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เขาหลงใหลในการถ่ายภาพวิถีชีวิตที่ดิบและสมจริง โดยมองว่าความเชื่อโบราณเป็นเพียงฉากหลังที่งดงามสำหรับผลงานของเขาเท่านั้น บายูได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่า สิงกาซารี ซึ่งซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่าของชวากลาง ว่ากันว่าเป็นหมู่บ้านที่กาลเวลาแทบจะหยุดนิ่ง และที่นั่น มีต้นไทรโบราณอายุนับพันปี ที่ชาวบ้านเคารพยำเกรงในฐานะโปฮอนเกระมัด หรือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับบายู นี่คือโอกาสทองที่จะได้สร้างผลงานชิ้นเอก เขาเก็บกระเป๋าและกล้องถ่ายรูปคู่ใจ มุ่งหน้าสู่สิงกาซารี โดยไม่ฟังคำทัดทานของมารดาที่กำชับเขาว่า อย่าไปลบหลู่สถานที่ของพวกเขา โดยเฉพาะในยามวิกาล เขาหารู้ไม่ว่า เลนส์กล้องของเขากำลังจะจับภาพในสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรจะได้เห็น หมู่บ้านสิงกาซารีถูกโอบล้อมด้วยป่าดงดิบที่หนาทึบ อากาศร้อนชื้นและอบอ้าว เสียงหรีดริ่งเรไรดังระงมไม่ขาดสาย ราวกับเสียงกรีดร้องของพงไพร ชาวบ้านต้อนรับบายูด้วยรอยยิ้ม แต่เมื่อเขาบอกว่าจุดประสงค์ของเขาคือการมาถ่ายรูปต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ รอยยิ้มเหล่านั้นก็จางหายไป ปากกาเดส ผู้ใหญ่บ้าน ชายชราผู้มีแววตาเปี่ยมด้วยประสบการณ์ได้เตือนเขาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ
ต้นไม้ต้นนั้นคือบ้านของนาง คือบัลลังก์แห่งความโศกเศร้าของนาง อย่ารบกวนนางหลังตะวันลับขอบฟ้า บายูรับคำอย่างเสียไม่ได้ ในใจก็คิดว่า นี่เป็นเพียงกุศโลบายของชาวบ้านที่จะปกป้องสถานที่ของตนเท่านั้น เย็นวันนั้น บายูทนความเย้ายวนของแสงสุดท้ายแห่งวันไม่ไหว เขาเดินลึกเข้าไปในป่าตามทางเดินเล็กๆ จนกระทั่งได้พบกับต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ มันใหญ่โตมโหฬารกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก รากของมันชอนไชไปทั่วพื้นดิน ราวกับอสรพิษยักษ์ กิ่งก้านสาขาแผ่ขยายปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ขณะที่เขากำลังหามุมกล้องอยู่นั่นเอง เขาก็ได้กลิ่น เป็นกลิ่นหอมหวานของดอกลีลาวดีที่ลอยมาตามลม หอมจนน่าประหลาดใจ เพราะรอบๆนั้นไม่มีต้นลีลาวดีอยู่เลยแม้แต่ต้นเดียว จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักแผ่วเบาของผู้หญิง บายูรีบหันไปตามเสียง แต่ก็ไม่พบใคร เขาเดินตามเสียงหัวเราะและกลิ่นหอมนั้นไปเรื่อยๆ ราวกับต้องมนต์สะกด จนกระทั่งเขารู้ตัวอีกที ท้องฟ้าก็มืดสนิท และเขาหลงทางอยู่กลางป่า
ความกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจของเขา ก่อนที่เขาจะหาทางกลับหมู่บ้านได้ในที่สุด คืนนั้น เขานอนกระสับกระส่ายไปทั้งคืน พลางคิดว่า กลิ่นและเสียงนั้นคืออะไรกันแน่ บายูยังไม่ยอมแพ้ เขามองว่าเหตุการณ์เมื่อวานคือความท้าทาย คืนต่อมา เขาตัดสินใจแน่วแน่ ว่าจะไปตั้งกล้องรอถ่ายภาพต้นไทรในแสงจันทร์ให้ได้ เมื่อเขาไปถึง ทุกอย่างก็เงียบสงัด เงียบจนน่ากลัว แต่แล้ว กลิ่นดอกลีลาวดีก็ลอยมาอีกครั้ง คราวนี้มันหอมรุนแรงกว่าเดิมมาก และเขาก็ได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงหัวเราะ แต่เป็นเสียงร้องไห้ของทารก เสียงนั้นโหยหวนและเย็นเยียบจนทำให้ขนลุกไปทั้งตัว บายูสาดไฟฉายไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบอะไร แต่เมื่อเขาส่องไฟฉายขึ้นไปบนกิ่งไทรขนาดใหญ่กิ่งหนึ่ง เขาก็เห็นนาง ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดยาวสีขาวกำลังนั่งหันหลังให้เขาอยู่บนกิ่งไม้ นางมีผมสีดำยาวสลวยปล่อยลงมาจนถึงกลางหลัง บายูหัวใจเต้นแรง เขาค่อยๆยกกล้องขึ้นเล็งไปที่นางด้วยสัญชาตญาณของช่างภาพ เขากดชัตเตอร์ แสงแฟลชสว่างวาบขึ้น วินาทีนั้นเอง นางก็หันกลับมา
ใบหน้าของนางงดงามราวกับเทพธิดา แต่ดวงตาทั้งสองข้างกลับกลวงโบดำสนิท และมีเลือดไหลทะลักออกมา ริมฝีปากของนางฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู เผยให้เห็นฟันที่แหลมคม กลิ่นดอกลีลาวดีที่หอมหวาน บัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพที่คละคลุ้งจนแทบอาเจียน กรีด นางกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่แหลมสูงจนบาดแก้วหู ก่อนจะกระโจนลงมาจากกิ่งไม้แล้วพุ่งเข้าใส่เขา บายูร้องลั่นด้วยความกลัวสุดขีด เขาทิ้งกล้องและอุปกรณ์ทั้งหมดแล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่ง วิ่งจนหมดสติไปที่ชายป่า เขาคือผู้ที่ได้พบกับ "กุนตilanak วิญญาณหญิงสาวที่ตายทั้งกลมที่น่ากลัวที่สุดในตำนานของอินโดนีเซีย วิญญาณที่ถูกผูกมัดด้วยความแค้นและสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่สูญเสียลูกไป บายูตื่นขึ้นมาในกระท่อมของผู้ใหญ่บ้าน เขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยร่างกายที่ยังสั่นเทาไม่หยุด ผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจยาวก่อนจะเล่าตำนานของ "กุนตilanak ตนนั้นให้ฟัง
นางคือวิญญาณของหญิงสาวชื่อเมอลาตี ที่เคยถูกขุนนางจากต่างเมืองหลอกให้รัก แล้วทอดทิ้งไป ขณะที่นางกำลังตั้งครรภ์ ด้วยความอับอายและเสียใจ นางจึงไปผูกคอตายที่ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ต้นนั้น วิญญาณของนางจึงสิงสถิตอยู่ที่นั่น คอยหลอกหลอนผู้ชายแปลกหน้าที่ย่างกรายเข้าไป และเสียงร้องของทารกก็คือเสียงที่นางใช้ล่อเหยื่อ การที่เจ้าไปถ่ายรูปนาง คือการลบหลู่อย่างรุนแรงที่สุด ผู้ใหญ่บ้านกล่าว เจ้าได้ปลุกความโกรธแค้นของนางให้ตื่นขึ้นเต็มที่แล้ว และมันได้ทำลายสมดุลของหมู่บ้าน รั้วที่คุ้มครองเราได้อ่อนกำลังลง คำพูดของผู้ใหญ่บ้านเป็นจริง คืนต่อมาเกิดเรื่องน่าสยดสยองขึ้น ชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านที่เคยป่วยกระเสาะกระแสะอยู่แล้ว ก็สิ้นใจลงอย่างกระทันหัน พิธีศพถูกจัดขึ้นอย่างเร่งรีบตามหลักศาสนาอิสลาม ร่างของเขาถูกทำความสะอาดและห่อด้วยผ้าขาว กาอินกาฟัน หลายชั้น แล้วมัดปมไว้ที่หัว ไหล่ ลำตัว และปลายเท้า ก่อนจะนำไปฝัง แต่ด้วยความรีบร้อน อาจมีใครบางคนผูกปมที่ปลายเท้าไม่แน่นพอ กลางดึกคืนนั้น บายูที่กำลังข่มตาหลับในกระท่อม ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียง
ตึบ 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 เป็นเสียงทื่อๆ เหมือนมีคนเอากระสอบมาทุบกับพื้นดินซ้ำๆ เขาค่อยๆแง้มหน้าต่างไม้ดู และภาพที่เขาเห็นทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน ร่างในผ้าห่อศพสีขาวยืนตัวตรงอยู่กลางหมู่บ้าน มันไม่สามารถเดินได้จึงต้องใช้วิธีกระโดด ตึบ ตึบ ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดหมาย ใบหน้าของศพที่โผล่ออกมาจากผ้าห่อนั้นซีดขาว ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้แวว มันคือโปจง วิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในผ้าห่อศพของตัวเอง ไม่สามารถเดินทางไปสู่ปรโลกได้เพราะพิธีกรรมที่ผิดพลาด วิญญาณที่เต็มไปด้วยความสับสนและทรมาน การปรากฏตัวของมันคือลางร้ายที่บอกว่า หมู่บ้านแห่งนี้กำลังตกอยู่ในอาถรรพ์อย่างสมบูรณ์แล้ว
ความหวาดผวาปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เสียงร้องไห้ของกุนตilanak ดังโหยหวนมาจากป่าทุกคืน และชาวบ้านหลายคนก็เห็นโปจงกระโดดอยู่ตามเงามืด เราต้องทำพิธีขอขมา ผู้ใหญ่บ้านกล่าว เราต้องเชิญดูกุลผู้มีวิชาอาคมที่แก่กล้าที่สุดมาช่วยเรา พิธีกรรมถูกจัดขึ้นในคืนเดือนมืด ณ ใต้ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ต้นนั้น บายูต้องเข้าร่วมพิธีด้วยในฐานะผู้ก่อเรื่อง ดูกุลชราเริ่มจุดเครื่องหอม เกอเมินยัน ที่มีกลิ่นกำยานฉุนๆ แล้วเริ่มสวดมนต์ด้วยภาษาโบราณที่ไม่คุ้มหู ทันใดนั้น ลมก็พัดกรรโชกแรง กิ่งก้านของต้นไทรสั่นไหวราวกับมีชีวิต เสียงกรีดร้องของกุนตilanak ดังขึ้นรอบทิศทาง นางปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ลอยอยู่กลางอากาศ ดวงตาสีดำของนางจ้องเขม็งมาที่บายู ราวกับจะฉีกร่างเขาเป็นชิ้นๆ นางไม่ได้ต้องการการต่อสู้ ดูกุลตะโกน นางต้องการการยอมรับในความเจ็บปวด เจ้าจงขอขมานางด้วยหัวใจที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง บายูคุกเข่าลงกับพื้น เขายกมือไหว้ไปทางร่างของกุนตilanak และกล่าวขอโทษทั้งน้ำตา เขาขอโทษที่ไปลบหลู่ความทรงจำอันเจ็บปวดของนางเพียงเพื่อภาพถ่ายสวยๆไม่กี่ใบ ขณะเดียวกันนั้น ดูกุลได้ทำพิธีอีกอย่างหนึ่ง ท่านได้นำเชือกเส้นเล็กๆมาผูกเป็นปมแล้วสวดคาถาก่อนจะตัดมันออก เป็นพิธีเชิงสัญลักษณ์เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของโปจงออกจากเครื่องพันธนาการ เสียงกรีดร้องของกุนตilanak ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างที่น่ากลัวของนางเริ่มจางลง ก่อนจะสลายหายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดอกลีลาวดีจางๆ และความสงบที่กลับคืนมา
หลังจากคืนนั้น หมู่บ้านสิงกาซารีก็กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง บายูเดินทางกลับจาการ์ตาทันทีที่ทำได้ แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ได้นำภาพถ่ายของกุนตilanak กลับมาด้วย เขาลบกาดความจำนั้นทิ้งไปในกองไฟของพิธีกรรม เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ว่าเบื้องหลังภาพถ่ายที่สวยงาม อาจมีความเจ็บปวดและตำนานซ่อนอยู่ และความเชื่อของผู้คนไม่ใช่สิ่งที่ควรนำมาล้อเล่น หรือใช้เป็นเครื่องมือเพื่อความสำเร็จของตนเอง หลายเดือนผ่านไป บายูใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูใจกลางกรุงจาการ์ตา พยายามจะลืมเรื่องราวสยองขวัญที่ผ่านมา แต่ในบางค่ำคืน ขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่ริมหน้าต่าง สายลมยามดึกก็จะพัดเอากลิ่นหอมจางๆเข้ามาในห้อง เป็นกลิ่นของดอกลีลาวดี เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า แม้เขาจะหนีออกมาไกลแค่ไหน แต่เงาจากป่าลึกแห่งนั้นจะยังคงติดตามเขาไปตลอดกาล
เรื่องราวลี้ลับจากดินแดนนี้ยังมีอีกมากมายที่รอการเปิดเผย หากคุณอยากรู้ว่าในดินแดนอื่นๆ ทั่วโลกยังมีความลี้ลับอะไรที่น่าสะพรึงกลัวอีกบ้าง กดติดตามลี้ลับทั่วโลกตอนนี้เลย คลิปหน้าเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหลอนจากอีกฟากฟ้า ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน